เอานี่ครับผม จากนั้นลุงเขียวกับสีมายามบังปลาซิว หลังจากเฮ็ดไว้ ใส่ไว้แล้วก็สิ กันเงี่ยเบิดก็สิเอาเงี่ยใส่แล้วก็รอเบิ่งมื้อเช้าอีกทีนึงเบิ่งยามตอนนี้มันสิพอได้อยู่ได้กินบ่กะบ่หลายบังกะใส่ไว้หกบัง ลุงเขียวใส่ไว้หกบังเนาะ กะไปเบิ่งกันลงไปเบิ่งก่อนเราก็จังสิเอาขึ้นมาเทพี่ล่ะครับผม นี่ครับผม โอ้เขาอยู่ครับผมนี่ เขาอยู่เขาอยู่ พูดนะ พูดนะน้ำหน่อยบ่ตัวตายก็ตายตัวบ่ตายก็บ่ตายเบิ่งเอา มีทั้งปลาซิวปลาขาว เอาเบิ่งน้ำกันครับผมพูดนะ ลุงเขียวก็สียามดิยามแล้วก็สีนั่นเอาเบิ่งน้ำกันอีกทีนึงครับผม พูดนะ โอ้ย เอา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  อุ้ยเบิ่งในครับผมเนี่ย พูดนะเห็นบ่ พูดนะ โอ้พูดนะ บางนี้น้ำขอไล่สีสีดีครับผมนี่ เอา อืม นี่ครับผม อันนึงเอาน้ำเขาล่องเบิ่งอันนึงบ่เอาน้ำเขามันสิเป็นยังไงตัวน้ำเขาหลายสิดีบ่ดีกะเบิ่งน้ำกัน ยามกันบัดนี่ โอ้ เบิ่งบางนี้ เดี๋ยวใส่เงี้ยอีกทีนึงครับผม บ่ปานใดฟังนี่ ห่วย เบิ่งกันครับผม โอ้ เงียใส่ก่อน ห่วย อ่ะเบิ่งกันบังต่อไปครับผม นี่ก็ขวบมาฟังนี่แล้วครับผม เป็นยังไงฟังนี่ นี่คือกันบ่ นี่คือกันครับผม ขอเงียงไว้บ้างครับ เงียเดียวหน่อย เบิ่งกันต่อไปครับผม นี่ครับก็ยามมาแล้วว่าหลายบังหกบังกระไรมาทั้งนี้ นี่ครับผม ได้มาหลายเติบอยู่ ปลาซิวปลาซิวนี่ครับผม ก็ได้หมกอยู่หกบัง ก็เป็นปลาซิวปลาสอยหน่อยแกมกันครับผม ก็ ฝากเป็นใจให้ลุงเขียวนำเพราะว่ากะ ลุงเขียวเห็ดอยู่สองสองแบบแบบหนึ่งเอาน้ำเขา หลาย แบบหนึ่งใส่น้ำหน่อยๆแบบหนึ่งใส่น้ำเครื่อง แบบใส่น้ำหลายใส่น้ำเครื่องนี่สิดีเพราะว่าเขาไปสิ สีร้อยได้สิเต้นดงเด้งดงเด้งดงเด้ง บ่ตายแม่งคือพี่น้อง เอฟ ซี บอกอยู่ ก็ขอบคุณในหลายๆสำหรับการแนะนำ แล้วก็ลุงเขียวก็สิเฮ็ด นี่ครับผมนี่เป็นปลาสอยเป็นปลา ซิ่วปลาขาวนี่ละเขาหมูตัวนี้เขาได้กับเขาเขาบ่ได้กับอยู่ข้างใต้เนาะเอา ก็ฝากไว้ใจน้ำครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม